ถ้าคู่ต่อสู้เดินเก้า สิบสาม เราเดินแบบเดิมไม่ได้นะครับ สิบเก้า สิบหก นะครับ เพราะจะโดจะโดนแบบนี้นะครับ โยนให้กิน นะครับ จะโดนสามต่อ ถึงกับแพ้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ สำหรับ สามตัวเรียงกางปีกนะครับ มาดูกันครับ เช่นเคยนะครับ เปิดหมากให้ถูกต้องก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ปิด ครับ หกสิบ ตัดครับ จังหวะนี้ถ้าคู่ต่อสู้เดิน แปดสิบสอง เราเดิน สามเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ถ้าคู่ต่อสู้เดิน สองมาหก เราเดิน สามเอ็ด ยี่สิบเจ็ด นะครับ แปดสิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม นะครับ อ่า ตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เดิน สิบ สิบสี่ นะครับ ให้เราแทรกเข้าไปเลย นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ไปเดินตัวอื่นเราก็ แทรกกินนะครับ จังหวะนี้ คู่ต่อสู้ต้องเดิน สิบสอง สิบหก เท่านั้นนะครับ กินคนละตัว เข้าไปครับ สิบแปด สิบห้า ต่อทิ้งนะครับ ตรงนี้ให้เราเดิน สามสอง ยี่สิบเจ็ด นะครับ คู่ต่อสู้ต้องต่ออย่างเดียวนะครับ สิบหก สิบเก้า ถ้าไปเดิน สิบหก ยี่สิบ อะไรอย่างนี้ก็แพ้นะครับ เมื่อคู่ต่อสู้ต่อมานะครับ ก็ให้เราต่อกลับ ถึงตรงนี้ก็จะเสมอกัน นะครับ ก็เข้ากินไปเลยครับ ตรงนี้ก็เสมอแล้วนะครับ ครับมาดูใหม่นะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ รูปสามเหลี่ยมนะครับ ก็มาดูจังหวะนี้นะครับ จากรูปนะครับ คู่ต่อสู้เดินได้อีกสองแบบ นะครับ แปดสิบสอง เราจะออกตัวไหนนะครับ ให้ติดตามคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้มาพูดกัน ตรงนี้ก่อนนะครับ สิบเอ็ด สิบหก ถ้าคู่ต่อสู้เดินโจรนะครับ ให้เราไป ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ ครับ สิบหก ยี่สิบ เรา ยี่สิบสี่ สิบเก้า นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เดินสองมาเจ็ด นะครับ ให้เราเดิน สามสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะไปติด รูปทรงกรรไกรกับ กองโจรหลังนะครับ ซึ่งก็มีคลิป อยู่แล้วนะครับ ก็ไปดู ย้อนหลังกันได้นะครับ ซึ่งทรงกรรไกรก็จะเป็นต่อ กองโจรหลัง มากมายทีเดียวนะครับ ติดรูปนี้ก็จะมี โอกาสชนะสูงนะครับ เพื่อนๆก็ดูให้ดีนะครับ จังหวะนี้ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เดินสองมาเจ็ด แต่ เดินยี่สิบมายี่สิบสี่นะครับ ให้เราเดินสามสิบสองไปยี่สิบแปด ตรงนี้คู่ต่อสู้เดินได้สองแบบนะครับ เก้าสิบสาม สองเจ็ด สองเจ็ด นี่นิยมมากนะครับ ดูให้ดีนะครับ ตัวนี้ถึงกับแพ้เลยนะครับ เพราะ เราจะเปิดกินฟรี นะครับ คู่ต่อสู้ต้องกินคืนนะครับ แปดสิบเอ็ด เรากิน คู่ต่อสู้กิน ตรงนี้ก็ให้ เอา สามสิบเอ็ด มา ยี่สิบเจ็ด นะครับ มากันไว้ก่อน ตรงนี้คู่ต่อสู้เดินได้สองแบบนะครับ เก้าสิบสาม กับ สิบ สิบสี่ นะครับ ตัวอื่นเดินไม่ได้ เก้าสิบสาม เราเดินได้สองแบบนะนะครับ ชนะได้สองวิธี วิธีแรกเลยนะครับ จำวิธีเดียวก็ได้นะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบสอง คู่ต่อสู้เดินหกเก้า เรามุดเข้าไปเลยนะครับ สิบแปด สิบห้า ถ้าคู่ต่อสู้ปิด นะครับ ให้เราต่อ คือจริงๆแล้วมันมันเดินได้ ได้หลายแบบนะครับ ชนะได้หลายทางมากนะครับ เราก็ไม่ต้องไปกลัวว่าจะจำไม่ได้นะครับ ผมก็จะแนะนำตัวนี้นะครับ สิบห้า สิบเอ็ด ต่อเข้าไปครับ ชนะง่ายกว่านะครับ ตรงนี้คู่ต่อสู้เดิน สิบ สิบห้า ก็ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด นะครับ หกสิบ ตรงนี้ก็ สามสิบ ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะหมดตาเดินพอดีนะครับ กลับไปดูใหม่ครับ จังหวะนี้เรามุดเข้าไปนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ไม่ปิดนะครับ เลือกที่จะเดิน สิบ สิบสี่ ตรงนี้ยังไม่ต้องรีบแทรกนะครับ ถ้าแทรกไปคู่ต่อสู้อาจจะเดินหนึ่งมาห้านะครับ เมื่อเราเดินคู่ต่อสู้ก็จะต่อนะครับ แล้วก็ต่อสองแบบนี้ ก็จะหลุดเสมอนะครับ ถึงตรงนี้ก็ใจเย็นๆนะครับ ให้เดิน ยี่สิบสอง ไปสิบแปด ครับ ตรงนี้ถ้าคู่ต่อสู้เดินหนึ่งมาห้านะครับ ก็ยังไม่ต้องไปนะครับ ถ้าไป อาจจะโดนล่มนะครับ แบบนี้นะครับ รออีกจังหวะนะครับ ให้เราเดิน สามสิบ มา ยี่สิบหก ครับ คู่ต่อสู้ก็หมดตาอู้แล้วนะครับ ถึงตรงนี้เราก็ไปเลยครับ กิน นะครับ กิน ครับวิ่งไปเข้าฮอตครับ กินฟรี หลบ ไล่กินอีกครับ กิน ตรงนี้ถ้าคู่ต่อสู้ เขาฮอตได้ตาเดียวนะครับ สามสิบ นะครับ สามสิบ ตรงนี้ก็ไล่กินไปเลยครับ ไล่กิน ถึงตรงนี้ก็เป็นต่อหนึ่งตัวนะครับ เบี้ยก็สูงกว่า นะครับ ก็ชนะนะครับ นะครับก็ไปดู ครับ จากรูปนี้นะครับถ้าคู่ต่อสู้ไม่เดินเก้าสิบสองนะครับถ้าเดินเก้าสิบสองเราเดิน ยี่สิบหก ยี่สิบสอง ใช่ไหมครับ ถ้าคู่ต่อสู้เดิน สิบ สิบสี่ นะครับ ก็ยี่สิบหก ยี่สิบสองเหมือนเดิมนะครับ หกสิบ ก็เข้ากินเลย ครับ ตรงนี้ถ้าเก้าสิบสามก็ แพ้ง่ายนะครับ ไล่กิน ครับ อันนี้ก็ต่อนะครับ ไปเข้าฮอต อ่าเขาก็จะเข้าฮอตไม่ได้นะครับฮอตเขาจะตายนะครับเราก็ชนะตรงนี้ อ่าตรงนี้ถ้าเราแทรกไปนะครับ เก้าสิบสามแพ้ง่าย ถ้าเขาปิดนะครับปิด ปิดเราก็ตามอีกตัวนะครับตามอีกตัว เราก็จะเดินได้ตัวเดียวนะครับสามมาแปด ครับ ตัวเดียวครับสามสิบ ยี่สิบหก แปดสิบสอง นะครับตรงนี้ก็โยนให้กินนะครับ สิบห้า สิบเอ็ด กิน นะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบสองนะครับ ตรงนี้ก็ชนะ นะครับ มุด เราไปนะครับ เมื่อกี้คู่ต่อสู้ออกสองเจ็ดใช่ไหมครับ เราเปิดกิน นะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ไม่เดินสองเจ็ด แต่เดินเก้าสิบสาม ครับเราจะทำอย่างไรนะครับจะเดินแบบไหน ถ้าคู่ต่อสู้เดินเก้าสิบสาม เราเดินแบบเดิมไม่ได้นะครับสิบเก้า สิบหก นะครับ เพราะจะโดจะโดนแบบนี้นะครับ โยนให้กิน นะครับ จะโดนสามต่อ ถึงกับแพ้เลยนะครับ ทีนี้ทำยังไงล่ะครับ คู่ต่อสู้เดินเก้าสิบสาม ให้เราเดินสามสิบ ยี่สิบห้านะครับ สองเจ็ด จะเดินอะไรก็แล้วแต่นะครับสองเจ็ดหรือหกเก้าอะไรนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เดินสองเจ็ดนะครับ ตรงนี้ให้ต่อสิบเก้า สิบห้าไปเลยครับ ครับรอกินฟรีอีกหนึ่งตัว กิน กิน ครับ เอาเบี้ยมากันไว้ครับ ถ้าคู่ต่อสู้เดินนี่นะครับ ก็ให้ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง นะครับ หนึ่ง หก จังหวะนี้ยังไม่ต้องต่อนะครับ ก็ให้เดิน ยี่สิบหก ยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวก็หมดตาเดินไปเองนะครับ หก เก้า ก็แทรกกินนะครับ สิบ เจ็ดสิบเอ็ด ก็แทรกกินนะครับ ก็เหลือตัวเดียวครับ สามมาแปดนะครับ มานี่ก็วิ่งเข้าฮอตนะครับ มานี่ก็ปิดนะครับ ก็จะแพ้พอดีนะครับ ก็สำหรับโจรหลังนะครับ ถ้าเข้าโจรหลังนี่มีโอกาสแพ้เราสูงเลยนะครับ นะครับ รูปทรงนี้ ก็คลิปหน้าก็จะเป็นตัว แปดสิบสอง นะครับเพื่อนๆ ครับก็ติดตามกันคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะมีวิธีการเล่นยังไงนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ